เขาอายุเจ็ดสิบหกสมมุตินะ
ครับ
ไม่ต้องใช้อภินิหารก็ได้เอาขั้นตอนกรมราชทัณฑ์สมมุติเขาติดหกเดือนก็แล้วกันแล้วก็ได้รับการพักโทษเพราะอายุเยอะเขาจะออกมาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาต้นเดือนมีนา
อืม อืม อืม
เลือกตั้งเนี่ยปลายเดือนมีนาไม่ก็ต้นเดือนเมษาเขามีหนึ่งเดือนในการกระชากเรตติ้งของพรรคเพื่อไทยไหวไหม
ไม่ไหวครับ จะไปกระชากเรื่องอะไรครับ ผมคิดว่าการที่แกกลับไทยแล้วไม่ไม่ยอมติดคุกแบบคนปกติ แล้วศาลเอาตัวเข้าคุกเนี่ย มันคือการสแตมป์แล้วครับว่าคุณเป็นคนแบบไหน
เครดิตหมด
หมดครับ คือถ้าตอนกลับมาปีหกหกเข้าคุกไปเลยเนี่ย ผมว่าเครดิตเหลือ เป็นภาพนักต่อสู้พอพูดได้อยู่นะ แต่พอถึงปีหกแปดเนี่ยศาลต้องลากคุณกลับเข้าคุกใหม่เนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
อืมอืม
มันหาเสียงไม่ได้อะอย่างเงี้ย ไปหาเสียงปุ๊บก็เหมือนกับเปิดทางให้คนเขาด่าอะ
ผมยังอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระนะครับเราคุยกันไปทันทีเลย
ครับ
คุณผู้ชมติดตามคุณศิโรตม์อยู่นะบอกว่าความคิดเห็นคมมากเมื่อสักครู่นี้
ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ฝากคุณศิโรตม์ว่าถ้าคุณแพทองธารปราศัยหรือว่าปาฐกถาอีกเมื่อไหร่ช่วยถามว่า ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านไปไหนแล้ว
<laughs> โอเคครับ
ซอฟต์พาวเวอร์
โอเคครับ
อ่ะแต่ว่า อาการของขาลงเนี่ยมันชัดมาก
อืม ครับ
ไม่มีใครเข้าเลยมีแต่ไหลออก
ใช่ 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 อย่าอย่า
ถ้าเขาจะ
อย่าบอกว่าไม่มีใครเข้าเดี๋ยวเขาว่า ก็มี คุณต้องบอกมีมีสองร้อยคนยื่นใบสมัครมาแต่ไม่
เมื่อกี้สองร้อยอ่ะสองร้อยอ่ะ
ไม่เปิดเผยชื่อ
ดีหนึ่งประเภทหนึ่งคิดว่ามีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
นพดลปัทมะยังไปแล้วครับ จะเอาอะไรอีกครับ
คือตอนนี้ดีหนึ่งประเภทหนึ่งอ่ะออกที่เข้ามาอาจจะหน้าใหม่ซิงๆเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
บารมียังไม่ค่อยดี
ใช่ ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็นทักษิณชินวัตรล่ะ
ผมว่าไม่ช่วยอะไร แล้วผมคิดว่าโอกาสจะออกมาจากคุกคงไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า การขอพระราชอภัยโทษรอบใหม่ คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า เอ๊ะ ตกลงขอได้ไหม เดิมขอจากแปดเหลือหนึ่งใช่ไหมครับ นั่นก็คือขอไปแล้ว แล้วพอหนึ่งก็ไม่ยอมเข้าคุก พอศาลเอาตัวเข้าคุก ติดหนึ่งสัปดาห์ จะขอพระราชทานอภัยโทษอีกเนี่ย ผมว่ามัน คือเราฟังแล้วเราก็งงกลายเป็น เอ๊ะ คดีเดียวกันขอสองรอบ แล้วอย่างนี้อีกหน่อย สมมติรอบนี้ติดแล้วหนึ่ง เอ่อ ต้องติดหนึ่งปี แต่ติดจริงหนึ่งสัปดาห์ขออภัยโทษอีก แล้วสมมุติถ้าบังเอิญได้นะครับ เหลือหกเดือน แล้วพอติดไปสักหกเดือนอีกนิดนึงนะครับ ติดไปอีกก็ขอใหม่อีกเหลือสองเดือนอย่างนี้เหรอ คือจะขอไปเรื่อยๆใช่ไหมหรือยังไง ผมว่ามัน มัน มันเกิดความสับสนว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยเข้าใจไหมว่าตัวเองเนี่ยนะครับ ควรจะเข้าสู่กระบวนการแบบคนปกติได้แล้วอะ
เอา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 กระบวนการก็ได้นะอ่ะวันนี้วันที่เจ็ดตุลาเขาอยู่ในคุกอ่ะนับเลยเข้าวันที่ยี่สิบแปด
เอออืม ครับ ครับ อืม
อ่ะวันนี้นะเพราะเขาเข้าไปวันที่เก้ากันยาอ่ะ
ครับ อืม
เขาอายุเจ็ดสิบหก
อืม
สมมุตินะ
ครับ
ไม่ต้องใช้อภินิหารก็ได้เอาขั้นตอนกรมราชทัณฑ์สมมุติเขาติดหกเดือนก็แล้วกันแล้วก็ได้รับการพักโทษเพราะอายุเยอะ
อืม อืม ครับ
หนึ่งเดือนเขาจะออกมาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาต้นเดือนมีนา
อืม อืม
เลือกตั้งเนี่ยปลายเดือนมีนาไม่ก็ต้นเดือนเมษาเขามีหนึ่งเดือนในการกระชากเรตติ้งของพรรคเพื่อไทยไหวไหม
ไม่ไหวครับ จะไปกระชากเรื่องอะไรครับ เลือกผม ผมสนิทกับฮุนเซน เลือกผมมันไม่ได้แล้ววันนี้จะหาเสียงเรื่องอะไรอะ
ผม ผมคือยาสารพัดประโยชน์อ้าวคุณทักษิณเวลาเขาบอกเขาเนี่ยจะมาทำงานรับใช้แผ่นดินเขาจะกู้เศรษฐกิจเขาจะนู่นเขาจะนี่
ไป ครับ ผมว่าหมดแล้วนะครับผมว่าคนไม่เชื่ออาจจะมีคนเก่าๆที่เคยชอบซึ่งยังเชื่ออยู่แต่ผมว่ากับคนปัจจุบันเนี่ยไม่แล้ว ผมคิดว่าการที่แกกลับไทยแล้วไม่ไม่ยอมติดคุกแบบคนปกติแล้วศาลเอาตัวเข้าคุกเนี่ย มันคือการสแตมป์แล้วครับว่าคุณเป็นคนแบบไหน
เครดิตหมด
หมดครับคือคือถ้าตอนกลับมาปีหกหกเข้าคุกไปเลยเนี่ยผมว่าเครดิตเหลือเป็นภาพนักต่อสู้พอพูดได้อยู่นะแต่พอถึงปีหกแปดเนี่ยศาลต้องลากคุณกลับเข้าคุกใหม่เนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
อืมอืมอืม
คือมันจะมีกี่คนที่แบบศาลเอาตัวคุณเข้าคุกแต่คุณไม่ยอมเข้าจนศาลต้องออกคำสั่งจับไม่ใช่จับศาลต้องออกคำสั่งเอาคุณเข้าคุกอีกรอบมา
เออ
มันหาเสียงไม่ได้อย่างเงี้ยไปหาเสียงปุ๊บก็เหมือนกับเปิดทางให้คนเขาด่าฮะ
เออคือคือถ้าถ้าพรรคพรรคอื่นเขาไม่เกรงใจเลยนะถ้าต้องสู้กันเขาก็บอกเลยว่าลูกมีคลิปเสียง
อืม เออ
พ่อไม่ยอมเข้าคุก
เออ
แค่นี้ก็เรียบร้อย
แค่นี้ก็ตายแล้วแล้วใครจะกล้า defend ให้อ่ะคนอื่นในพรรคกล้าปกป้องไหมล่ะอ่ะคุณสุทุนสุทินคลังแสงหมอชลน่านกล้าปกป้องไหมล่ะ
ฮะ
ว่าการที่คุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกอีกรอบเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่ง ไม่ทำอะไรผิด
อืม
การหนีคดีไม่ผิด การไม่เข้าสู่กระบวนการไม่ผิดเพราะศาลได้บอกแล้วนะครับว่ามันผิด
อืม
แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมีคดีอื่นๆงอกมาอีก
ฮะ
อย่าลืมว่าคดีอื่นๆที่มันจะตามมามันมีอีกเยอะนะครับเรื่องของการที่คุณทักษิณอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการที่ตัวเองไปนอนโรงพยาบาลโดยที่ไม่ได้ป่วยเนี่ยคดีนี้ก็มีคนร้องแล้วนะครับ
อืม
ผมว่า สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับถ้ารักคุณทักษิณจริงเนี่ยเลิกคิดเอาแกมาหาเสียงเมื่อไหร่ก็ตามที่พรรคเพื่อไทยเริ่มคิดจะเอาคุณทักษิณมาหาเสียงนะคุณคือคนกวักมือเรียกคดีคุณทักษิณอีกรอบหนึ่ง มากมายมหาศาล
โอ้โหก็คือพอคุณไปใช้เขาคิดว่าเขาจะกลับมาแล้วดึงได้ฝ่ายตรงข้ามเขารออยู่
อืม อืม ใช่
คุณใช้เขาเมื่อไหร่ตำบลกระสุนตกทันที
ใช่เพราะเพราะตัวเรื่องมันมีอยู่แล้วไงหรือแม้กระทั่งคุณภูมิธรรมคุณทวีอีกเช่นเดียวกันคือผมว่ารอบนี้ในการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยเพื่อไทยต้องหยุดใช้คนจำนวนมากเลย
อ่า
คุณภูมิธรรมเองคดีก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ล่าสุดเพื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอ่ะที่ศาลเพิ่งรับเฉพาะคุณภูมิธรรมกับคุณทวีอ่ะเออ
ใช่ ใช่หลุดจากตำแหน่งแต่ศาลจะดำเนินคดีต่อมันมีกี่ครั้งครับ
ฮะเหมือนบอกใบ้นะ
หลุดจากตำแหน่งใช่หลุดจากตำแหน่งแต่ศาลดำเนินคดีต่อ
<laughs> เหมือนบอกใบ้ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดินหน้าลุยต่อเนี่ยนะครับผมว่าด้วยความ เอ่อเป็นจริงของการเมืองไทยด้วยสภาพเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับคดีต่างๆมันจะมาอีกเยอะอะ คือวันนี้ถ้าเพื่อไทยจะเดินหน้าเนี่ยนะต้องโละคนเก่าๆทิ้งโละคุณทักษิณทิ้งโละคุณภูมิธรรมทิ้งโละให้หมดเลยครับทีนี้โละหมดเพื่อไทยก็จะไม่เหลืออะไรไงเพราะคนกลุ่มใหม่ที่ขึ้นมาคือกลุ่ม Gen Y เนี่ยมันก็ห่วย
เอาถ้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 าแบบนี้จริงๆนะเอาจริงๆนะวันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่ถูกต้องที่สุดของคุณแพทองธารตั้งแต่ทำการเมืองมาก็ได้นะว่าถึงเวลายกเครื่องเพื่อไทยแต่วิธีการยกเครื่องเดี๋ยวอีกทีนึงนะอ่าใช่ไหม
อืม ครับ อืม ใช่แต่มันไม่ได้ยกไง เออ ใช่แต่ถึงที่สุดไม่ได้ยกไง
อ่า
คนเก่าๆอยู่หมด นะครับวันนี้ที่แถลงนั่งแถลงดูแล้วเนี่ยก็มีแค่มีคณะกรรมการสองชุดนะครับซึ่งก็คงจะใช้การมีคณะกรรมการกรรมการที่ปรึกษายุทธศาสตร์ที่ปรึกษาการเมืองเนี่ยคงเป็นองค์กรซึ่งตั้งให้ทุกคนได้มีตำแหน่ง
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกพวกคนเก่าๆจะบ่นว่าโอ้โหไปไหนมาไหนไม่มีใครเห็นหัวนะครับพอไม่เป็นรัฐมนตรีไม่มีใคร ขอโทษมายังเมินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีแต่แก๊งเจนวายยึดพรรคก็คงจะมีตำแหน่งกรรมการยุทธศาสตร์แล้วก็มีตำแหน่งกรรมการการเมืองให้คนแก่ๆเนี่ยไปอยู่กันแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือผู้บริหารพรรคมีอยู่แค่นี้แหละนะครับคือเป็นการไม่ให้คนไหลออกมากกว่านี้โดยการตั้งตำแหน่งกรรมการขึ้นมาเยอะๆซึ่งยุคหนึ่งคุณทักษิณเคยทำถ้าเกิดจำกันได้นะครับพรรคไทยรักไทยยุคหนึ่งมีกรรมการพรรคร้อยกว่าคนนะครับ
ฮะ อืม
คนแซวหัวเราะกันเฮ้ยพรรคนี้สสร้อยกว่าทุกคนได้เป็นกรรมการพรรคกันหมดเลย ในช่วงปีสี่แปดเนี่ยผมจำได้ว่าไทยรักไทยมีกรรมการพรรคร้อยกว่าคน
ฮะ
ประชุมพรรคทีหนึ่งเนี่ยเท่ากับจำนวนสสเลยครับทุกคนเป็นกรรมการหมดเลยคุณเป็นผู้บริหารพรรคกันทุกคน
เขามีวิธีของเขา แต่ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่า ถ้าอีกสักหนึ่งเดือน
ครับ
ผลงานของรัฐบาลในในในการนำของคุณอนุทินยิ่งฉีกขึ้นไปเนี่ย
อ่า ครับ
อาจจะไม่ไม่เป็นที่แปลกใจก็ได้ถ้าชลน่านสีแก้วสุทินคลังแสงไหลออกจากพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้เพราะวันนี้เนี่ยสถานการณ์กว่าจะถึงวันเลือกตั้งอีกนานวันนี้การประกาศยุบสภายังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำดังนั้นทุกอย่างที่พูดในเวลานี้พูดณเงื่อนไขซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศยุบสภาแต่เมื่อถึงเวลาเข้าสู่การยุบสภามันคือการให้เช็คเปล่ากับทุกคนในการ set zero
อืม
นะครับแต่ผมว่าเคสหมอชลน่านโอกาสไปน่าจะยังไม่เยอะยกเว้นว่ามีเรื่องของกล้าทำรุกหนักอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย
อืม
ภูมิใจไทยเขายังอ่อนกล้าทำก็ยังไม่ได้ไปเจาะจังหวัดน่านเยอะนะครับแต่คุณสุทินเนี่ยผมว่ามีโอกาส
มีสิทธิ์ไหมมหาสารคาม
ผมคิดว่ายังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์เพราะว่าเป็นพื้นที่ซึ่งภูมิใจไทยแข็ง นะครับแล้วมหาสารคามก็เป็นพื้นที่ซึ่งไม่ไกลจากชายแดนไอ้จรวดเขมรที่มันยิงเนี่ยถ้ามันยิงจริงมันถึงสารคามได้
อืมอืม
คุณสุทินก็ต้องคิดว่าคนชายแดนรู้สึกยังไง
ฮะ
วันนี้ ยังไม่ยุบสภา คุณสุทินก็ต้องบอกว่าผมอยู่เพื่อไทยแน่นอนเพราะว่ายังไม่ยุบสภาสสต้องสังกัดพรรคแต่ต้องไปดูของจริงนะครับว่าพอถึงเวลายุบสภาแล้วสถานการณ์เป็นยังไง
อ่า ฮะ การเลือกตั้งที่กาญจนบุรี
ครับ
ที่คุณศักดาวิเชียรศิลป์ออกจากเพื่อไทยมามาเป็นรัฐมนตรีแล้วส่งลูกแทนเนี่ย
ครับ
ถ้ายังเหมือนกับการเลือกตั้งที่ศรีสะเกษ
โอ้โหรอไหลเลยครับ รอไหลเลยครับ
โอ้
รอไหลเลยครับแล้วผมเสียวด้วยนะสังเกตว่าคุณแพทองธารยังไม่ไปลงพื้นที่เลยนะ
เอาแต่แกไปช่วยน้ำท่วมไง
น้ำท่วมเนี่ยต้นเชียงใหม่ท่วมมากี่วันแล้ว สุโขทัยท่วมมานานขนาดไหนแล้ว
อ่าอ่าอ่า
นะครับเอ่อลำปางท่วมมากี่ครั้งแล้ว
อ่าตอนนี้เพชรบูรณ์อะไรเต็มไปหมดเลยอ่า
เพชรบูรณ์ เชียงใหม่น้ำท่วมไม่เคยไปเพชรบูรณ์ไม่เคยไป
ครับ อืม
ลำปางท่วมไม่เคยไป
ฮะ
สุโขทัยท่วมไม่เคยไปพิจิตรท่วมไม่เคยไป
ฮะ ฮะไปอุตรดิตถ์
เพราะอะไรเพราะว่าไม่ต้องการไปหาเสียงที่กาญจนบุรี
อ่า เฮ้ยเขาบอกอย่างนี้ว่าจริงๆเขามีคิวไปขออภัยไม่ได้เถียงนะเขามีคิวไปการแต่ว่าเขาเห็นพี่น้องที่อุตรดิตถ์เดือดร้อนเขาต้องไปก่อนจะไปตัดหน้าคุณอนุทิน
ครับ เขาไอ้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 เนี่ยผมเข้าใจแต่ว่าทำไมตอนเชียงใหม่น้ำท่วมคุณไม่ไปอ่ะทำไมลำปางท่วมคุณไม่ไป
ตอนนั้นยังไม่รับตำแหน่ง <laughs> จำได้ไหมเขาบอกเขายังไม่รับตำแหน่งเออ
มันไม่ใช่ เออเพราะฉะนั้น คือถ้าคุณห่วงอุตรดิตถ์จริงๆคุณต้องห่วงทุกจังหวัดไง
อืม
คือน้ำท่วมเชียงใหม่ก็หนัก ก็ไม่เห็นคุณแพทองธารไป
ฮะ
นะครับน้ำท่วมลำปางก็หนักนะ
อืม
ก็ไม่เห็นคุณแพทองธารไปนะครับน้ำท่วมสุโขทัยก็ไม่เห็นคุณแพทองธารไปวันดีคืนดีเกิดมารักอุตรดิตถ์ นะครับผมว่าเหตุผลที่แท้จริงคือแกไม่อยากไปหาเสียงที่กาญจนบุรีเพราะประเมินว่าหาเสียงแล้วมันจะไม่รอดและต้องการไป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 ทำให้เหมือนกับว่าตัวเองได้แซงคิวคุณอนุทินคือคุณอนุทินวันเสาร์ไปงานวันเกิดคุณเนวินเพื่อไทยก็ปั่นเลยว่าโอ้โหอนุทินเลวจริงๆ
ไม่ไปน้ำท่วมไม่ดูนู่นนี่อ่า
ไม่ไปน้ำท่วม ไทม์ไลน์ข้อเท็จจริงนะ อนุทินกับเนวินไปลงน้ำท่วมเนี่ย วันเดียวกันคือวันอาทิตย์
ฮะ
คือวันเสาร์ที่แพทองธารด่าอนุทินเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ไปแต่นี่คือสไตล์เพื่อไทยวันนี้
อ่า คือเขาไปพร้อมกันเลยนะวันอาทิตย์เออ
วันเดียวกันแต่ในโลกที่เพื่อไทยสร้างนะครับอนุทินเนี่ยไม่ไปดูน้ำท่วม
อืม
แต่แพทองธารก็ไม่ได้ไปเหมือนกันคือวันนี้ผมว่าเวลาเราฟังพรรคเพื่อไทยคือมันเหมือนฟังทุกพรรคการเมืองพูดนะครับเราต้องฟังด้วยการใช้วิจารณญาณนะ
อ่า
อนุทินไปงานวันเกิดเนวิน ในวันเสาร์นะครับเพื่อไทยก็ขย่มเลยว่าอนุทินเลวมากไม่ไปดูปัญหาน้ำท่วมในวันเสาร์
แต่แพทองธารก็ไม่ได้ไปไหนนะ
ฟังเผินๆ แพทองธารก็ไม่ได้ไปครับแพทองธารก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเรามีอนุทินซึ่งวันเสาร์ไปงานวันเกิดเนวินแล้วมีแพทองธารซึ่งวันเสาร์อยู่ไหนไม่รู้
ฮะ อ่า
นะครับแต่แพทองธารในวันเสาร์เนี่ยด่าอนุทินว่าวันเสาร์อนุทินเลวมาก
อืม
ไม่ไปดูน้ำท่วมซึ่งวันเสาร์แพทองธารก็ไม่ได้ไป
อืม ไปวันอาทิตย์
ไปวันอาทิตย์ซึ่งก็เหมือนอนุทิน
ไปวันเดียวกับคุณอนุทินนั่นแหละ
อนุทินก็ไปอุดรก็เท่ากัน
อ่า แล้วคุณอนุทินยังกลับมาฉายอีกด้วยนะ
เออ
แกไปไอ้หลุมยุบทุกคืนตอนห้าทุ่มหมดเลย
เออ เออ
คุณแพทองธารตอนที่ทำงานนะอันนี้ขออภัยเขาพูดกันสี่โมงครึ่งเลิกเสาร์อาทิตย์วันหยุดไม่เคยมาอะไรอย่างนี้เออ
เออ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าก็เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่คุณแพทองธารแถลงเนี่ยมันมัดตัวเองมันพูดมันมันเข้าเนื้อเพียงแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังต้องรู้ทัน เมื่อก่อนมันถึงมีนักนักวิชาการเขียนหนังสือรู้ทันทักษิณไง
เออ
วันนี้อาจจะต้องมีเขียนหนังสือรู้ทันแพทองธาร
เอาแต่ถ้าผมเป็นแฟนคลับเพื่อไทยนะเอาผมพูดจริงๆนะโอ้โหถ้าผมฟังแบบนี้นี่ใจผมหายเลยนะแล้วมันยังไงอ่ะมันจะต้อง
ครับ อย่าไม่ไม่ใจหายผมพูดข้อเท็จจริงประชาชนก็เห็น
ไม่เข้าใจไงแต่หมายถึงว่ามันโอ้โหนี่มันเป็นการบ้านข้อยากที่กลายเป็นคุณแพทองธารโทษทีมันเหมือนเกมโชว์สมัยหนึ่งคุณเป็นจุดอ่อน
ครับ
ต้องกำจัดอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
อืม ผมว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ผมว่าอย่างนั้นนะครับคือวันนี้สิ่งที่คุณแพทองธารแถลงเนี่ยมัน มันไม่ได้จอบตอบโจทย์สิ่งที่ทำให้คนเขาเขาเขาเบอเอ่อเมินหน้าหนีพรรคเพื่อไทยเขาเมินหน้าหนีเรื่องเป็นรัฐบาลสองปีไม่มีผลงานผมเจอสสที่จะออกจากพรรคผมก็ถามว่าพี่ทำไมออกคนนั้นคนนี้ที่ออกแล้วคนที่ยังไม่ออกแต่รอเปิดตัวจะออกเนี่ยนะทุกคนตอบเหมือนกันหนึ่งข้อหนึ่งเรื่องไม่มีผลงาน ไปพื้นที่ไหนชาวบ้านบ่นเรื่องไม่มีผลงาน ทุกคนที่ออกเนี่ยพูดอย่างเงี้ยหนึ่งนะครับเรื่องไม่มีผลงานสองเรื่องคลิปฮุนเซนเนี่ยเป็นปัญหาจริง
อืม
นะครับคนไม่ลืมเรื่องนี้ ต่อให้วันนี้คนเลิกพูด เป็นการเลิกพูดเพราะว่าวันนี้แพทองธารไม่ได้มีตำแหน่งแต่คนไม่ลืม สามเรื่องของการเอาลูกเขยมาเป็นหัวหน้าพรรคข่าวคราวที่บอกว่าจะเอาลูกเขยไปเป็นแคนดิเดตนายกนะครับ พวกกองเชียร์ที่เป็นกลุ่ม hardcore นายแบบนางแบบบอกว่าโอ้โหดีตระกูลชินวัตรไม่ทิ้งพวกเรา แต่พวกคนที่เป็นสสระดับเขตเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมองว่าโอ้โห นี่มันคือพรรควงตระกูลขนาดลากลูกเขยมาแล้วเหรอ
อืม
มันเกินไปแล้วนะครับ
ฮะ
คือโอเคบ้านเมืองคนไทยเนี่ยประเทศเรามันอาภัพที่นักการเมืองแบบแบบพ่อลูกเนี่ยมันเยอะ พ่อเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ให้ลูกเป็นแทนเนี่ยมันเยอะ แต่เมื่อก่อนมันก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่นี่ถึงขั้นแบบลูกสาวเป็นไม่ได้ ให้ลูกเขยเป็นแทน
อืม
มันเกินไปไหม
อืม
แล้วถ้าอีกหน่อยลูกเขยเป็นไม่ได้เอายังไง ให้พ่อตาเป็นแทน
หลาน หลานหลานหลาน
โอ้หลานจะไม่ทัน
หลานโตทัน
โอ้หลานโทรทันเออถ้าหลานโตไม่ทัน เอาไปให้พ่อตา
เออ
ไปให้
เดี๋ยวพ่อตานี่พ่อตาคือแปลว่า
พ่อ
พ่อเมียก็ตัวคุณทักษิณนั่นแหละ
เอาไม่ได้เอาไปให้พ่อของผัวลูกสาวเขาเรียกว่าอะไร
พ่อสามีเออ
เออพ่อสามีเนี่ยมันจะวุ่นวายกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นึกออกไหม
เดี๋ยว ผมว่าอย่าอย่าถึงวันนั้นเลยเอาตัดขาดจบไปเลยดีกว่าให้คุณแพทองธารไอ้พานทองแท้เป็นทีเดียวจบเลย
เออ เอา จบเรื่อง
จบเลย
จบเรื่อง
ไม่มีปัญหาต่ออ่ะ
เออ
แต่ทีนี้มันมีความเคลื่อนไหวอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไปกระทบกับคนเสื้อแดงอีกเหมือนกันผมไม่รู้นะมันจะส่งผลไหมในช่วงท้ายเบรกสองนี้คือ
ครับ อืม ครับ
การตัดสินจำคุกห้าแกนนำเสื้อแดงเมื่อวันนี้เอง
อืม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 
คนละสี่ปีสี่เดือนมีคุณวีระมีคุณจตุพรมีหมอเหวงมีณัฐวุฒิมีอดิศร
ครับ อืม
ไอ้อย่างนี้ยิ่งกระทบกระเทือนกับกับพรรคเขาไหม
ก็หลายคนไม่ได้อยู่กับเสื้อไม่อยู่กับพรรคแล้วไง
เหลือณัฐวุฒิคนเดียว
ณัฐวุฒิอดิศร
เอาอดิศรอ่ะ
อดิศรนะครับเพราะฉะนั้นคนอื่นก็ก็แยกย้ายกันไปนะครับหรือเอ่อ
อืม
แค่คุณณัฐวุฒิอดิศรก็คงคงไม่กระทบอะไรมากนะครับเพราะว่า
อืม
ผมว่าเอาเข้าจริงๆคนเหล่านี้ก็เป็นแค่ตัวละครที่ถูกใช้ตามสถานการณ์อยู่แล้วคุณณัฐวุฒิถ้าเกิดไม่มีการปราศัยหาเสียงผมผมไม่เห็นแกทำอะไรให้พรรค
โอ้โห
อย่างอย่างที่แก
คุณพูดขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเขาแบบโอ้โหเป็น
เอ้าก็บท บทบาทเขาคือนักปราศัยหาเสียงเขาเป็นนักโต้วาที
เออ จัดเวทีอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
เอ่อเพราะฉะนั้นพอไม่มีการปราศัยหาเสียงคุณณัฐวุฒิก็ไม่มีบทบาท คุณอดิศรอยู่ในสภาบทบาทแกคืออะไรครับ
กวีกวีแกชอบแต่งกลอน
เออ โอเคงั้นเป็นกวีอยู่อยู่อยู่ที่ไหนก็แต่งได้
สังเกต <laughs> เดี๋ยวหมายความว่าแกโต้ฝั่งตรงข้ามเป็นภาษาร้อยกรองอ่า
เออ โอเคงั้นไม่ ไม่ไม่ต้องอยู่ในสภาก็แต่งได้
เนี่ยถ้าเกิดประกันตัวไม่ได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวสภาปิดแกจะไม่ได้อยู่ในสภาแล้วนะ
แล้วก็ เออ
เออเพราะตอนนี้ใช้เอกสิทธิ์อยู่
ก็ ไม่เป็นไรแต่งกลอนที่ไหนแต่งได้หมด
อ่า
เรือนจำแต่งได้
เพราะฉะนั้นไม่กระทบ
ก็เป็นกวีนักต่อสู้
อืมไม่กระทบกับ
ไม่กระทบ
กับกับเสื้อแดง
ไม่กระทบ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 ผมว่าเรื่องคุณทักษิณเนี่ยกระทบที่สุดแล้ว
ไม่กระทบอ่า ฮะ
คือถ้ามันมีเรื่องคุณทักษิณเนี่ยทุกอย่างเป็นเรื่องเล็กหมดแล้วแหละ คุณทักษิณคือคือคือศูนย์กลางจักรวาลเสื้อแดงคุณทักษิณคือธานอส
อืม
คนอื่นไม่ใช่
ครับ
เพราะธานอสอยู่ในเรือนจำอย่างเงี้ยมันมันจบแล้วอะ
ถ้าอย่างนี้นะเอาขออนุญาตนะมันจะกระทบไปถึงอีกพรรคหนึ่งอย่างพรรคประชาธิปัตย์เขาใช้เวลาเนี่ยในการที่เขากำลังจะพลิกฟื้นกลับมานี่ก็สิบปีแล้วสมมุตินะสิบปีหลังจากที่
ครับ อืม อืม
ปีหกสองแปด แปดปีหกเจ็ดปี
ครับ ครับ
แล้วเขายังต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพื่อไทยก็กำลังจะตก
อืม
วงเวียนนี้เลยหรือเปล่า
ผมว่าใช่ นะครับ แต่ผมว่าที่ต่างกันคือเพื่อไทยวันนี้ไม่มีคนไหลเข้าที่มีชื่อเสียง
ฮะ
นะครับ ประชาธิปัตย์มีคนไหลเข้า
อืม
นะครับ ปัญหาของประชาธิปัตย์คือคนที่ไหลเข้าจะมีคะแนน voter ไหม อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นึกออกไหมครับ คือคนที่ไหลเข้าเนี่ยเป็นคนซึ่งจำนวนในการเลือกตั้งเนี่ย หกสองแพ้ หกหกแพ้ ดังนั้นเป็นโจทย์อีกชุดหนึ่งซึ่งคนละเรื่องกับเพื่อไทย เพื่อไทยไม่มีใครเข้าเลยประชาธิปัตย์มีคนเข้า
อืม อืม
แต่ปัญหาคือคนเข้าจะนำคะแนนเสียงมาไหม
ฮะ
ตองดูกันต่อไป
ครั้บ ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ